ขูดเป็นเส้นๆก็ได้เนาะ
เส้นๆนะอืมอันนี้เราไม่ขูดเราก็ทำสาเรานั่นแหละ
ค่อยๆใส่ไปทีละนิดทีละนิดนะ นะครับคุณผู้ชมวันนี้เรามาทำเมนูช่วงเย็นๆกันที่ทุ่งนานะครับวันนี้แม่มีเมนูพิเศษนะเป็นเมนูจาก สวนจากไร่ของเรานะขอนำเสนอครับวันนี้ นี่อันนี้อะไรกล้วยป่ะ
กล้วย
กล้วยน้ำว้านะครับวันนี้แม่จะทำอะไร
วันนี้จะทำ ทอดมันกล้วย
ทอดมันกล้วยนะครับผมนะ วัตถุดิบวันนี้มีอะไร
นี่มีกล้วย
กล้วยอะไรกล้วยต้องเป็นกล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้า แล้วก็มี
ใบมะกรูดอ่าแล้วก็พวกแป้งมันนะแป้งมันอเนกประสงค์สำหรับทอดแล้วก็
ใบมะกรูด แป้งมัน แล้วก็ เครื่องพริกแกง
เครื่องแกงพริกแกงนะพริกแกง
นี่ และไข่
ไข่อะไรต้องเป็นไข่ไก่หรือไข่เป็ด
ไข่ไก่ก็ได้
ไข่ไก่ก็ได้ไข่เป็ดก็ได้เนาะ
ไข่ไก่ อืมไข่ไก่
พริกแกงนี่จะตำเองก็ได้นะแต่เสียเวลานะ
เสียเวลา
ทุกวันทุกวันนี้เราไปหาซื้อมันง่ายกว่าสะดวกกว่านะ
อืมใช่
แล้วก็ได้กินเลยนะทันใจนะไม่ต้องตำไม่ต้องรอ
เดี๋ยวไปเอาไข่มาก่อนดิ
แล้วก็เห็นว่ามีถั่วด้วยใช่ไหม
ถั่ว
ถั่วฝักยาวด้วยนะ
ก็ทอดมันเรานั่นแหละก็เหมือนกันที่เราทอดนั่นแหละ
อ๋อ อ่าเดี๋ยวมาดูนะว่าแม่จะทำอย่างไรต่อไปนะครับกับ ทุกสิ่งที่อยู่ข้างหน้านี่นะอันดับแรกเดี๋ยวเรามา หั่น หั่นกล้วยก่อนเนาะ
กล้วยมัน
หั่นหรือสับ
เนี่ยบางๆอ่ะ
หั่นบางๆเนาะ
แล้วแต่บาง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 ท่านเขาก็จะ อะไรจะขูดเหมือนมะเหมือนเหมือนมะละกอน่ะขูดเหมือนขูดมะละกอ ก็ได้แบบนั้นก็ได้
จะขูดเป็นเส้นๆก็ได้เนาะ
เส้นๆน่ะอืมอันนี้เราไม่ขูดเราทำแบบนี้เลย
ใช้กล้วยกี่ผลวันนี้
ประมาณเอา
ประมาณเอาเพราะว่ากินกันเองนะไม่ได้เยอะมากมายเนาะ
เออ ไม่ใช่วันนี้นี่คือ
แล้วก็แช่น้ำเนี่ยที่เราแช่ใส่อะไรไหม
น้ำเกลือเกลือเกลือ
ใส่เกลือเพื่ออะไร
เพื่อไม่ให้มันดำ
ไม่ให้ดำนะ มันเป็นทั้งกับข้าวแล้วก็กับแกล้มเนาะ
ใช่ ได้หมด
แต่เราจะกินเป็นกับข้าวนะ
<laughs>
เราไม่เน้นแกล้ม หลังจากนั้นเราก็มาหั่นถั่วฝักยาวต่อ วัตถุดิบนี่เราก็หาได้รอบรั้วเราเนาะไม่ต้องไปหาซื้อบางอย่างก็ซื้อ
อยากกิน
<laughs> อย่างเช่นกล้วยนี่เราก็หาได้จาก ริมรั้วนะ ไม่ใช่ว่าริมรั้วสิว่าแถวทุ่งนาเรานี่แหละเราก็ปลูกกล้วยไว้ด้วย นะวัตถุดิบ
อย่างใบมะกรูดก็ของเราเอง
อืม
อย่างไข่เราก็เลี้ยงเอง ไข่ไก่เลี้ยงเอง
ให้เขาเลี้ยงไง
<laughs> เลี้ยงเอง
ลงทุนไม่กี่บาทครับถ้าพริกขยันตำพริกแกงหน่อยมันก็ ไม่ต้องเสียเวลาไปซื้อ แต่นี่เราไม่อยากเสียเวลาตำเราก็เลยไปซื้อมานะ
ใหญ่
ขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะผสมเครื่องกันแล้ว นะอันดับแรกใส่อะไร ใส่
แป้งมัน
แป้งมันหรือแป้งทอดกรอบ
แป้งทอดกรอบ <laughs>
แป้งทอดกรอบ ใส่แป้งทอดกรอบลงไปจากนั้นตามด้วย
พริกแกง
พริกแกงพริกแกงเป็นพริกแกงอะไร
พริกแกงเผ็ด
พริกแกงเผ็ดนะ
พริกแกง
ใส่ทั้งสองถุงเลยเหรอหรือใส่ถุงเดียว
ใส่สองถุงมันเผ็ดๆไป แล้วแต่เราประมาณเอาไง
กะเอา
ค่ะเอาเราไม่ได้ เราไม่ได้นี่แล้วแต่ชอบอืม
แล้วแล้วแต่ชอบเนาะใครชอบเผ็ดแล้วก็กินเผ็ดเอา
ไข่ตอกไข่ใส่ ไข่ ไข่สองฟอง แล้วก็ คลุกเคล้า ให้มันเข้ากันถ้าไม่เข้ากันก็เอาน้ำมาใส่หน่อย
ปกติเขาใส่น้ำอะไรน้ำเย็นจัดนะฮะ
อืม ไข่ก็เย็น
โปเต้เอาน้ำเย็นให้หน่อยเร็ว อยู่ในตู้เย็น นี่โปเต้เอาน้ำเย็นมาให้
ครับผม
นะใส่ลงไป
อืมอย่าเยอะ หยิบผิดหยิบผิด
เข้ายัง
ยังเลย
ใส่น้ำเพิ่มอีก
อืม
ค่อยๆคลุกค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆ
มันยังเป็นเม็ด
ต้องชิมไหมว่ารสชาติยังไง
มาชิมสิ มันได้ใส่น้ำปลาด้วย
นี่คือเราปรุงให้เสร็จเลยใช่ไหม
แต่ปรุงให้เสร็จเลย
อ่าปรุงให้เสร็จจากนั้นเราก็ใส่พวก
อืม
ไอ้อะไรนะถั่ว
ใส่ถั่วใส่
กับ กล้วยลงไปทีหลัง
กล้วยลงไปเลยทีหลัง
เอารสชาติให้มันได้ก่อน
อืมอยู่
มีคนจนกว่าแป้งมันจะแตกเป็นเนื้อเดียวกันใช่ไหม โอเคครับเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จแล้วนะน่าจะใช้เวลาหน่อย
อืม
น้ำตาลหนึ่งช้อนนะ
อืม
เครื่องปรุงตามด้วยน้ำปลา เท่าไหร่
ประมาณเหมือนกันนั่นแหละ
กะเอา แล้วก็คลุกเคล้าให้เป็นเนื้อเดียวกัน
ชูรสไหม
ไม่ใส่คือจะอร่อยบ่
<laughs>
บางคนเขาว่าเอ๊ะกินชูรสเนี่ยมันเสียสุขภาพมันไม่เกี่ยวหรอก นะ
หมอว่าไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ว่าชูรสเนี่ย ถ้าไม่มีก็ใส่ขนมไปก็ได้เพราะมีส่วนผสมของไอชูเหมือนกัน นะ หมอเขาบอกว่าไอ้วัตถุดิบที่ทำผงชูรสเนี่ย มาจากส่วนผสมของ มันสำปะหลังล้วนๆเลยแล้วก็แป้งแล้วก็ ไม่ค่อยมีสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อ สุขภาพเท่าไหร่นะ ถ้าว่ามันอันตรายจริงป่านนี้คนตายเป็นทั้งประเทศแล้วแหละ
มีหมอคนหนึ่งเขาบอกอยู่
เกิดมาชีวิตเดียวกิน
บอกว่า แทบจะแทบ
กินให้อร่อยเหอะ
แทบจะอะไรนะ แทบจะคลุกข้าวกินน่ะหมอเขาบอกว่าอย่างนี้หมอบางท่านนะ ไม่ใช่เห็นที่ไหนเราเห็นในติ๊กต็อก
เกิดมา เกิดมาชีวิตเดียวก็กินให้อร่อยเถอะกับข้าวกินอาหารอ่ะ
เฮ้ เดี๋ยวนี่นี่ก่อน
อ่ะ รสชาติเป็นยังไง
เค็มเค็มมันมัน
เค็มมันๆจากนั้นใส่อะไรต่อ
อร่อยแล้วแหละ แม่ใส่ถั่ว
ใส่ถั่วลงไป อ่า จากนั้นตามด้วย
กล้วยนั่นแหละ
อ่า
ทำด้วยกล้วยตามด้วยใบอะไรนะเนี่ย ใบมะกรูด
อืมใส่ลงไปกล้วย กล้วยเราชิ้นใหญ่เหลือเกิน
นี่แหละ ตั้งไฟไป ไว้สักพักหนึ่งแล้วก็ไปตั้งไฟ ให้มันให้มันเข้าเครื่องก่อน
ทิ้งไว้ประมาณกี่นาทีอ่ะเนี่ย
อู้เยอะๆอีไม่ต้องทิ้งเท่าไรหรอกเราก็ทำสาเรา
ถ้า
อืม
นั่นแหละ
ถ้าบางคนอยากจะแช่แช่ตู้เย็นไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง
อืม ให้มันแข็งๆหน่อยบ่
ให้มันให้มันเข้าเนื้อ
ถ้าถ้าทำจริงๆอ่ะ
อ่าให้มันเข้าเนื้อ
อืม
ต้องแช่ไว้ครึ่งชั่วโมง
อืมปกติแช่ไว้ครึ่งชั่วโมงแต่อันนี้เรากินเองแล้วก็ทำเสร็จทอด
อืม
กินเลย
เลย
ทอดเลย
โอเคไม่ไม่เสียเวลา อืมตัดไปเลยกินเองทำไงก็ได้
บางคนก็ยังใส่ใบใหญ่ๆเลย
ใช้เยอะอร่อยเยอะ
อืม
บางที เมนูอาหารวิธีกรรมวิธีมันไม่มีอะไรที่จะต้องยุ่งยากหรอกการทำอาหารเนี่ย
อืม
ทำได้กินก็จบแค่นั้นเอง
เต้มันนี่ด้วยดับมันมานี่
อืม ชอบไม่ชอบเยอะชอบแบบน้อยๆ อ่า
แล้วแต่คนเนาะชอบเยอะชอบน้อยอ่ะจากนั้นเดี๋ยวไปก่อไฟเนาะแล้วก็ทอดได้เลย
เออชุบ พอไฟ เออ
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวไปดูจังหวะ การทอดนะว่าหน้าตาทอดวิธีการทอดจะทอดยังไงเมื่อสุกมาแล้วก็หน้าตาจะเป็นยังไงแล้วจะกินได้หรือเปล่านะ โอเคครับ ทอดแล้วประมาณนั้นใส่งี้เลย ใส่เยอะยังแค่ไหน
แค่นี้แหละ
ทยอยใส่ทีละนิดทีละนิดว่ะ
อืม
ค่อยๆใส่ไปทีละนิดทีละนิดนะ อันนี้สุกเราก็ตักขึ้นมาได้เนาะแล้วก็ทอดไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหม ใช้เวลานานขนาดไหนในเวลา
นี่ไม่นานหรอกเดี๋ยวนี้แหละ
แสดงว่าทอดไม่นานถ้าทอดนานนี่ไหม้ใช่ไหม
นี่นี่นี่มันสุกแล้ว
อืม จะสังเกตเลยว่าเนี่ยมันเริ่มดำๆแล้ว
อืม มันสุกแล้วนี่ อย่าให้มันสุกให้มันแดงกว่านี้ก่อน
ให้มันแดงกว่านี้ก่อนเนาะ
โอเค
อันนี้สุกแล้วเหรอ
แล้ว
สุกแล้วสุกแล้วก็
เราก็ตักขึ้นอย่างเงี้ย
ใส่
แล้วเราก็ตัก
บรรยากาศวันนี้อยู่ที่ทุ่งนานะเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง แล้วปกติแหละปกติก็ทอดทำกินทำอะไรนู่นนี่นั่นก็อยู่ที่ทุ่งนานั่นแหละ แต่ครั้งที่แล้วที่แม่ทำอะไรนะ
กากหมู
น้ำพริก
กาก
หมูบด
หมูบดมันหมูสับมันกรอบ
หมูสับนะอันนั้นก็ใช้ที่บ้านนะทำที่บ้านนะ แต่ปกติก็จะทำทุ่งนาเนี่ยแหละตอนแรกก็บอกแม่ว่าเอ้ยแม่หาเมนูอีกไปวันนี้ทำเมนูตำเมนูอะไรอีกว่า
ให้มันแดงอย่างนี้
คนดูค่อนข้างที่จะชอบเนาะ แต่มาไปมาสมัยเมนูตำมันกลายพันธุ์เป็นอะไรอย่างงี้ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวเราลองมาชิมดูว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงตอนสุกนะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับสำหรับทอดมัน ทอดมันอะไรนะทอดมันกล้วยน้ำว้านะ รสชาติก็เหมือนทอดมันทั่วไปฮะ หน้าตาเป็นงี้ น่าทานอยู่นะทานกับข้าวสวยร้อนๆนะ นี่ ทอดมันก็อย่างที่ว่าสามารถทอดได้หลายอย่างหลายชนิดนะ อืม เป็นกับแกล้มก็ได้แล้วก็เป็นกับข้าวก็ดีนะ อืม รสชาติก็ จะออกเค็มๆ หวานๆ กินกับข้าวแล้วก็ดีเลย กับบรรยากาศทุ่งนายามเย็นนะ สดชื่นกินข้าวเย็นแบบนี้ ได้มองพระอาทิตย์ตกดิน มองวัวมองควาย อืม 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 สุดยอดแล้วใครจะลองทำก็ ลองไปทำดูกันได้นะ สำหรับทอดมัน กล้วยน้ำว้า และใส่ถั่วด้วยนะ อืม สุดยอดครับ